Hold up.
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FIFA Mobile T H by Kamin นะครับผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในรหัสหลักของผมเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้จะเป็นการรีวิวนักเตะนะครับผม ซึ่งนักเตะในวันนี้ก็ผมยังไม่ค่อยเห็นใครรีวิวนะครับผม นั่นก็คือ ว่าที่บัลลงดอร์ปีนี้นะครับผม คาริมเบนเซม่านะครับผม กองหน้าชาวฝรั่งเศสของเรอัลมาดริดนะครับผม ผมจะมารีวิวเขาในวันนี้นะครับผม ผมจะ มาเอ่อให้ให้ชม stat กันว่าในเลเวล ยี่สิบห้า เบนเซม่ามี stat อยู่เท่าไหร่ แล้วก็การยืนตำแหน่งในเกมเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ stat กันเลยนะครับ เราก็มาอยู่ตรง stat กันนะครับผม คาริมเบนเซม่ามาด้วยความไวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม การยิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็ความคล่องตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ความแข็งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับผม stat แดงของเบนเซม่าก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม เอ่อ การเล่นความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บวกอีก ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็ถือว่าเร็วมากเลยนะครับผม แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับเบนเซม่าก็คือนะครับ มีการจบสกอร์ที่โคตรดีนะครับผม นะครับ finishing เกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่านะครับผม แล้วก็ยังมีความแข็งที่แข็งมากเลยนะครับผม ดู strength สิครับ หนึ่งร้อยห้า บวก ยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าโคตรแข็งนะครับผม ตัวนี้ก็ล้มยากพอสมควรนะครับผม แล้วถัดมาเราจะมาดูความสูงนะครับ ความสูงของคาริมเบนเซม่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรนะครับผม โดยน้ำหนัก แปดสิบเอ็ด กิโลกรัมก็ถือว่าตัวใหญ่พอตัวเลยครับ สามารถบังบอลได้ดีนะครับผม แต่สิ่งที่ไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบสำหรับเบนเซม่าร่างนี้ก็คือ work rate นะครับผม ทุกคนให้สังเกตดูตรง attack work rate นะครับ จะเป็น medium medium นะครับผม ซึ่งเบนเซม่าจะไม่เติมสุดหรือว่าลงสุดนะครับ จะอยู่แถวแถวแดนกลางนะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่าสำหรับกองหน้าก็ถือว่าไม่ได้ดีนะครับผม ผมรู้สึกว่า กองสิ่งที่กองหน้าก็ต้องมีต้องเป็น work rate ที่สูงนะครับ เอ่อ อย่างเช่นนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ มี work rate ที่ high นะครับผม เอ่อ ก็คือจะเติมสูงนะครับผม แต่ถ้าถ้าดูตรงเบนเซม่านะครับ ก็จะเป็น medium ก็ถือว่าเติมไม่สูงนะครับ จะเอ่อปักหลักอยู่บริเวณตรงกลางมากกว่านะครับผมเป็นคนตัวรับบอลแล้วก็คอยส่งให้กองหน้าเอ่อ เล่นบอลต่อนะครับผม แต่ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมเขาก็สามารถหาช่องได้ดีพอตัวอยู่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาโชว์ในเกมนะครับผมว่าเขาเป็นยังไง เอ่อมาต่อกันด้วยเอ่อ skill แฝงนะครับผมเอ่อคาริมเบนเซม่ามาด้วยเอ่อที่เด่นๆก็เนี่ยครับ finesse shot นะครับ การยิงปั่นนะครับผม เอ่อแล้วก็ playmaker นะครับผมเป็นแล้วก็ outside foot shot นะครับผมยิงด้วยข้อเท้าด้านนอกนะครับ แล้วก็เป็น team player นะครับ แล้วก็มาแล้วก็ leadership นะครับผมสามารถเอ่อใช้เบนเซม่าเป็นกัปตันได้นะครับผม โดยวันนี้ผมจะใช้เบนเซม่าในแผน สี่ สอง สี่ นะครับ ยืนคู่คริสเตียโนโรนัลโดดัง Team of the Season นะครับ ส่วนปีกซ้ายเป็นฮูมินซอน ปีกขวาเป็นลีโอเนลเมสซี่นะครับ ส่วนกองกลาง สอง ตัวเป็นเควินเดอบรอยยืนคู่กับลูก้าโมดริชนะครับ ผมเลือกโมดริชมาเพื่อจะมาลิงก์กับเบนเซม่าโดยเฉพาะเลยนะครับผม แล้วก็ work rate ของโมดริชเป็น medium medium นะครับ จะไม่เติมสูงนะครับผมจะปักหลักอยู่ตรงกลางเหมือนกัน โดยผมจะให้เควินเดอบรอยนะครับเป็นตัวบุกบุกแหลกๆเลยนะครับผม ส่วนกองหลัง สอง ตัวครับผมเป็นโรลองบลองคู่เวอร์จิลฟันไดนะครับผมโรลองบลองก็ไม่ต้องพูดอยู่แล้วครับผม สูง ร้อยเก้าสิบสอง โอ้โห ก็ครบเครื่องครับ ขึ้นชื่อว่าโรลองบลองตำนานนะครับผม แล้วก็เวอร์จิลฟันได ที เอส นะครับผม ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาซาเนติกับเจ้าคันเซโลครับ ส่วนประตูเป็นอลิซอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่าเบนเซม่าจะเป็นยังไง let's go มาดูก่อนแรกครับเบนเซม่าเข้าขวายิงโอ้โหติดเซฟกาซิยาครับผม แต่เมสซี่เรียงได้มุมครับผมเปิดมาเบนเซม่าโขกสุดสวยครับผม โขกดีมากครับ take ตัวสูงมากนะครับช็อตนี้จากคาริมเบนเซม่า มาช็อตต่อไปครับผมจัวคันเซโลมาที่เควินเดอบรอยมาที่ฮูมินซอนครับผม ฮูมินซอนยังตามเก็บบอลได้ครับผมฮูมินซอนมาที่เควินเดอบรอยเดอบรอยมาเบนเซม่ายิงติดซูเล่ครับยังได้ครับผมยิงมาลูกนี้เรียบร้อยครับผมสองลูกครับผมก่อนจบเกมครับผมโอ้มาที่เบนเซม่าครับผมเบนเซม่าหลบเดอซายีไปได้ครับผม fake shot มายิงโอ้โหคมมากเลยครับคาริมเบนเซม่า ช็อตต่อมาครับผมลูก้าโมดริชแย่งบอลมาได้ครับผมมาที่ลีโอเนลเมสซี่เมสซี่มาลูกนี้โรนัลโดยังได้บอลครับผมโรนัลโดต่อส้นมาเบนเซม่า fake shot เข้ามาลูกนี้โอ้โห เหนือชั้นจริงๆครับผมคาริมเบนเซม่าต่อด้วยช็อตล็อกหลบด้วยนะครับดูครับเบนเซม่าหลบเอนติก้ามาแล้วครับยิงโอ้โห สวยมากครับโมดริชได้บอลครับผมมาที่เบนเซม่าหลบเอนติก้าไปแล้วครับหลุดแล้วครับผมคาริมเบนเซม่าไปแล้วครับยังไงคาริมเบนเซม่าเบนเซม่าปั่นโอ้โห สวยมากเลยครับผมจากคาริมเบนเซม่าโคตรสุดครับผมโคตรครับโมดริชมาที่เบนเซม่าเบนเซม่าหลบเอนติก้าไปครับผมเบนเซม่ายิงโอ้โห
อ๋อเครื่อง
ไกลมากครับลูกนี้แต่ยิงคมมากเลยครับเบนเซม่าต้องมีครับผมโคตรใช่ play สุดท้ายครับผมโรนัลโดไม่ถึงบอลครับซอนยังเก็บได้คาริมเบนเซม่าหลบบาสเตียนสวานสไตเกอร์หลบเข้ามาแล้วก็ยิงโค้งๆโอ้โหสุดๆครับผม เป็นกองหน้าที่ต้องมีจริงๆครับผมถ้าใครมีงบประมาณ แปดสิบ เอ็ม นี่คือตัวที่ตอบโจทย์ตัวหนึ่งเลยนะครับคาริมเบนเซม่า แล้วเราก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับผมของการรีวิว Team of the Season คาริมเบนเซม่านะครับผม โดยผมจะมาพูดถึงประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกที่ผมได้เล่นได้จับตัวคาริมเบนเซม่าตัวนี้นะครับผม โดยความไวนะครับผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ไวพอสมควรนะครับผมแต่ไม่ถึงกับจี๊ดจ๊าดคล้ายๆโรนัลโดหรือว่าเอ็มบัปเป้นะครับแต่ก็ถือว่าสามารถพอถูๆไถๆไปได้นะครับผมก็มีความเร็วพอตัวเลยนะครับผม เอ่อผมขอให้ที่ เก้า เต็ม สิบ แล้วกันนะครับผมสำหรับความไวนะครับผม ส่วนการจบสกอร์นะครับผมโอ้โหคงไม่ต้องพูดแล้วครับผมโคตรโหดครับผมจบสกอร์คมมากนะครับไม่ใช่คมธรรมดาคมมากแล้วครับผมให้ไปเลยครับสิบเต็มสิบครับผมโคตรคมครับผม แล้วก็มาถึงเรื่องความพลิ้วนะครับหรือว่า agility นะครับผมผมยังรู้สึกว่าเบนเซม่าตัวนี้มันยังไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่นะครับผมถึงความพลิ้วจะถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็ตามแต่ผมรู้สึกว่า ยังผ่านเอ่อกองหลังยากอยู่นะครับผมผมไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันตัวใหญ่ๆแล้วมันตันๆนะครับผมรู้สึกว่าผมเล่นตัวที่แบบตัวเล็กๆพลิ้วๆน่าจะดีกว่านะครับผม ขอให้ที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบก่อนแล้วกันนะครับผมเอ่อแล้วก็ความแข็งนะครับความแข็งหนึ่งร้อยสิบสามถือว่าแข็งพอใช้พอตัวเลยนะครับผมไม่ใช่พอใช้ได้นะครับพอตัวเลยนะครับผม สามารถชนกับกองหลัง top ๆได้อยู่นะครับเอ่ออย่างเช่นเฟอร์จิลฟานไดหรือว่าโรลองบลองนะครับผมหรือว่ามาเซลเดซยีนะครับผมก็ถือว่าชนได้นะครับผมก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับผมก็สามารถแบบชนแล้วก็พาไปจบสกอร์ได้นะครับผม โดยความคุ้มค่าในราคา เจ็ดสิบเก้า เอ็ม นะครับผมผมรู้สึกว่ายังแพงไปหน่อยนะครับผมสำหรับเอ่อนักเตะราคานี้ผมถ้าผมแนะนำนะครับนักเตะราคานี้ผมขอ พาไปโด ที เอส น่าจะยังดีกว่านะครับเพราะเอ่อ เอ่อถ้าอ่ะเรามาเทียบคาริมเบนเซม่ากับโรนัลโด Team of the Season กันนะครับผมผมรู้สึกว่าคาริมเบนเซม่ายังไม่ได้สุด เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม เอ่อหนึ่งเลยก็คือ นี่นะครับผม work rate ของคาริมเบนเซม่านะครับเป็น medium medium นะครับซึ่งถ้า เอ่อใครยังไม่ชินกับ medium medium นะครับผมรู้สึกว่าแบบมันเล่นยากพอสมควรนะครับผมทำไมนะเหรอเพราะว่าเบนเซม่าจะอยู่ตรงกลางสนามมากกว่ายืนอยู่ข้างหน้ารอรับบอลแล้วก็แต่งนิดหน่อยแล้วก็ยิงประตูนะครับ เบนเซม่าจะเป็นสไตล์รับบอลตั้งแต่ครึ่งสนามนะครับผมแล้วก็ค่อยๆพาบอลขึ้นไปนะครับผมโดย ผมไม่แนะนำนะครับถ้าใครจะใช้เบนเซม่าเล่นแผนหน้าเดี่ยวแบบ สี่ สาม สาม หรืออะไรแบบนั้นผมรู้สึกว่า เบนเซม่ายังไม่สุดนะครับผมต้องเล่นหน้าคู่น่าจะดีสุดนะครับผมเอ่ออย่างที่บอกเลยครับ work rate เบนเซม่ามีปัญหานะครับผมในเกมก็พบบ่อยนะครับบางทีเห็นเบนเซม่าแม่งไปวิ่งแทนตำแหน่งลูก้าโมดริชก็มีนะครับผมบางทีแม่งวิ่งไล่กองหน้าฝั่งนู้นก็มีนะครับผมไม่ไม่ใช่ไม่มีนะครับผม ก็รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับผมแต่เสียดายตรง work rate นี่แหละครับผม เอ่อเต็มสิบผมให้สักเก้าแล้วกันนะครับผมผมชอบนะครับผมคาริมเบนเซม่าตัวนี้แต่เสียดายแค่ตรง work rate นะครับผม ถ้าเป็นแบบ attack เป็น high แล้วก็ defense เป็น low แบบนี้น่าจะสุดยอดเลยนะครับผมน่าจะคนใช้น่าจะเยอะนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปมีกิจกรรมแจกฟรี สองพันสองร้อย FIFA Point จากผมนะครับผม โดยกติกาเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอบคุณครับ ทุกท่านนะครับที่ดูมาถึงจนจบคลิปนะครับผม แล้วกิจกรรมของเราก็คือ ผมถึง หนึ่งร้อย sub เมื่อไหร่แจกเลยครับ แจกฟรีนะครับ สองพันสองร้อย FIFA Point ย้ำอีกทีนะครับ สองพันสองร้อย FIFA Point นะครับผม แจกฟรีๆกันไปเลยครับ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วเม้นชื่อตัวเองบวก Facebook ไว้นะครับผม โดยเราจะทำการสุ่มเวลาครบร้อย sub โดยทีมงานของเราเองนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับสำหรับกำลังใจขอบคุณมากๆเลยครับ